แว่นตัวนี้นะครับ เป็นแว่นสายตาสั้นเลนบูบ็อกอัลโตสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้งานหน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถือบ่อยๆนะครับสำหรับเลนบูบ็อกอัลโตนะครับจะเป็นเลนที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันแสงสีฟ้าที่จะออกมาจากหน้าจอคอมหรือหน้าจอมือถือนะครับสำหรับแสงสีฟ้านะครับจะส่งผลกระทบต่อดวงตาโดยตรงไม่เกิดอาการแสบตาหรืออาการเคืองตานะครับหรือระยะย,ย,ยาวอาจจะทําให้เกิดอาการจอประสาทตาเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นทางร้านเราขอแนะนําแว่นตัวนี้นะครับที่สามารถตัดแสงสีฟ้าที่ออกจากจอคอมหรือจอมือถือเหมาะสำหรับคุูลูกค้าที่ทํางานออฟฟิศหรือพนักงานที่ ใช้งานหน้าจอคอมบ่อยๆนะครับแต่หากลูกค้าท่านใดนะครับที่มีอาการออกแดดแพ้แสงหรือแสบตานะครับแว่นตัวนี้เป็นเลนส์มัลติโค้นะครับเวลาออกแดดเลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดําสามารถป้องกันแสง UV ถึง400เลยนะครับใส่ออกข้างนอกสบายตาแน่นอนแต่ปัญหาเรื่องการพกแว่นกันแดดไปได้เลย หากลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ทราบค่าสายตาของตัวเองทางร้านของเรามีบริการตรวจเช็คค่าสายตาให้นะครับแต่ถ้าหากคุลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกในการเดินทางมาที่หน้าร้านของเราทางร้านของเราสามารถตรวจเช็คค่าสายตาคร่าวๆตามอายุให้อยู่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคอมเมนต์อายุตัวเองไว้ที่ใต้โพดได้เลยสั่งซื้อตอนนี้นะครับจากราคาเด็ม4,990บาทเหลือเพียง990บาทเท่านะครับที่พิเศษนี้สําหรับลูกค้า50ท่านแรกที่กดสั่งซื้อนะครับสาหรับคุลูกค้าท่านใดนะครับที่พิมพ์มาสนใจไว้ใต้คอมนี้ ของแถมฟรีมูลค่า590บาทเลยนะครับ